5 เรื่องลับสะท้อนภาพจริงจากซีรีส์เรื่อง Squid Game เรื่องที่ 1 ความเกลียดชังผู้หญิง ในรายงานว่าด้วยช่องว่างระหว่างเพศโลก Global Gender Gap ในปี 2021 ของสภาเศรษฐกิจโลก ได้จัดให้เกาหลีใต้อยู่ในอันดับที่ 102 ของประเทศที่มีความเท่าเทียมทางเพศมากที่สุด Squid Game เองก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมนี้ ผ่านบทสนทนาของตัวละครซึ่งมองว่าผู้หญิงไม่เหมาะสมที่จะเลือกให้ร่วมทำภารกิจในเกมด้วย เช่นกันที่ตัวละครที่ชื่อโจซังอู พยายามหลายครั้งหลายหน ที่กีดกันไม่ให้พวกเข้าแข่งขันหญิงเข้าร่วมทีมด้วย ขณะเดียวกันซีรีส์เรื่องนี้ก็ถูกวิจารณ์เรื่องการนำเสนอบทบาทของผู้หญิง โดยเฉพาะการที่ตัวละครหญิงที่ชื่อฮันมีนายอ ที่ยอมมีความสัมพันธ์ทางเพศกับนักเลงหัวไม้จางดองซู เพื่อให้ได้เข้าร่วมทีมของเขา ก่อนหน้านี้ฮวานดองฮยอกผู้กำกับและเขียนบทสควิดเกมได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาทางโซเชียลมีเดียเรื่องความเกลียดชังต่อผู้หญิง โดยเขาชี้แจงเรื่องนี้ในการสัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ฮันกุกเอโบรว่าเขาจินตนาการถึงปฏิกิริยาของตัวละคร เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายที่สุด เรื่องที่ 2 ชะตากรรมเลวร้ายของผู้แปรพักเกาหลีเหนือ Squid Game เนี่ยนะครับยังตีแผ่ประเด็นของผู้แปรพักชาวเกาหลีเหนือ โดยตัวละครหญิงที่ชื่อคังแซบยอก รับบทโดยนางแบบสาวจองโฮยอน เข้าร่วมการแข่งขันสุดโหดนี้ด้วย ความหวังที่จะคว้าเงินรางวัลเพื่อให้ครอบครัวได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง หลังต้องพลัดพรากจากกันไปในขณะหลบหนีออกจากเกาหลีเหนือ ก่อนที่โควิด -19 จะแพร่ระบาดครั้งใหญ่ มีชาวเกาหลีเหนือลี้ภัยเข้าไปอยู่ในเกาหลีใต้ ปีละกว่า 1,000 คน และแม้ว่ารัฐบาลเกาหลีใต้จะมีโครงการช่วยเหลือให้ผู้แปรพักเหล่านี้มากมาย แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับการปฏิบัติอย่างโหดร้าย และความเคลือบแคลงใจจากชาวเกาหลีใต้ Squid Game ก็ได้เผยให้เห็นแง่มุมนี้ที่ผู้แปรพักบางส่วนต้องเผชิญ ซึ่งรวมตัวละครที่ชื่อแซบยอกพยายามซ่อนสำเนียงการพูดแบบชาวเกาหลีเหนือ แต่พูดด้วยสำเนียงคนกรุงโซลแต่จะเก็บสำเนียงบ้านเกิดตัวเองไว้ เฉพาะเวลาที่พูดคุยกับน้องชายที่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เรื่องที่ 3 ความยากจน หลายคนอาจแปลกใจนะครับ หากต้องพูดคุยถึงเรื่องความยากจนในเกาหลีใต้ เพราะองค์การสหประชาชาติได้จัดให้ประเทศนี้อยู่ในอันดับที่ 23 ในดัชนีการพัฒนามนุษย์ Human Development Index ซึ่งบ่งชี้ถึงคุณภาพชีวิตของพลเมืองแซงหน้าชาติตะวันตกอย่างฝรั่งเศส อิตาลี และสเปน แต่ทว่านะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ได้นำเสนอเรื่องราวของตัวละครเอกที่ชื่อซองกีฮุนที่เป็นคนตกงานทำธุรกิจล้มเหลว มีหนี้สินรุงรังเต็มไปหมด และต้องอาศัยอยู่กับคุณแม่ที่แก่ชรา ไม่มีแม้แต่เงินที่จะซื้อของขวัญวันเกิดให้ลูกสาว เรื่องราวของเขาสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของคนที่ล้มเหลว แต่ไม่สามารถพาตัวเองหลุดพ้นจากความยากจนได้ ข้อมูลจากดัชนี Gini Index ซึ่งชี้วัดการกระจายความร่ำรวยของประชากรในชาติบ่งชี้ว่าเกาหลีใต้มีผลลัพธ์ที่ดีกว่าประเทศกลุ่มนอร์ดิกบางประเทศ หรือแม้กระทั่งสหรัฐด้วย แล้วทำไมประเด็นนี้จึงถูกหยิบยกมานำเสนอในซีรีส์เรื่องนี้ นี่อาจเป็นเพราะเกาหลีใต้กำลังเผชิญปัญหาความเหลื่อมล้ำสังคมที่เพิ่มขึ้น โดยมีผู้รายได้สูงสุดของประเทศจำนวน 50% นั่นมีความมั่งคั่งสุทธิมากกว่า 166 เท่า เมื่อเทียบกับกลุ่มคนที่รายได้ต่ำที่สุดในประเทศ เรื่องที่ 4 การหาประโยชน์จากผู้อพยพ หนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นที่สุดในเรื่อง Squid Game ที่ชื่อว่าอาลี เป็นผู้อพยพชาวปากีสถานที่ทำงานในโรงงาน และต้องเข้าร่วมการแข่งขันนี้ เพราะนายจ้างชาวเกาหลีเหนือ ไม่ยอมจ่ายค่าเงินเดือนที่ค้างเขาอยู่หลายงวด แม้ชาวปากีสถานจะไม่ใช่แรงงานต่างด้าวกลุ่มใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ แต่เรื่องราวของอาลี ก็เน้นให้เห็นถึงชีวิตที่ต้องทำงานหนักและถูกเอารัดเอาเปรียบที่แรงงานต่างชาติต้องเผชิญในประเทศนี้ องค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชน ระบุว่าแม้ทางเกาหลีใต้ได้ออกกฎหมายคุ้มครองแรงงานหลายฉบับในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมา แต่สภาพการทำงานของแรงงานต่างด้าวก็ยังไม่ดีนะ เรื่องที่ 5 ระบบพวกพ้องในบริษัทและการเมือง หนึ่งในตัวละครเอกของ Squid Game ที่ชื่อว่าโจซังอู เป็นหัวหน้าทีมการลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์ที่ต้องเข้าร่วมการแข่งขันเสี่ยงตายนี้เพราะชีวิตที่ตกอับหลังจากถูกจับได้ว่ายักยอกเงินบริษัทในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเกาหลีใต้เองก็มีเรื่องอื้อฉาวมากมายกับบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงธุรกิจและการเมือง ซึ่งรวมถึงกรณีสอบสวนเรื่องทุจริตในปี 2016 ที่ทำให้พักกึนฮเย ประธานาธิบดีหญิงคนแรกของเกาหลีใต้ ต้องพ้นจากตำแหน่งจากข้อกล่าวหาเรื่องการใช้ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 เรื่องสะท้อนภาพชีวิตจริงในเกาหลีใต้ ผ่านตัวหนังเรื่อง Squid Game ถ้าหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราชาวแก่นหนังด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อน คิดอะไรไม่ออกคิดถึงแก่นหนังสิครับ